Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้คุณผู้ชมเครื่องเพชรมันแวววาวแสบตาไปหมดแล้วค่ะโรสอยากได้อุ๊ยสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะพาทุกท่านค่ะมาอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกับงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ไซรัสธัญญาค่ะอยากรู้มากๆเลยว่าเหล่าเซเลบของเราเนี่ยเวลาที่เขาเห็นเครื่องเพชรค่ะสายตาก็จะแวววาวขนาดไหนค่ะคุณผู้ชมยังไงตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะอู้แวววาวมากค่ะคุณผู้ชม
ส่วนไฮไลท์ของงานนี้ล่ะจะเป็นอะไรแล้วก็ต้องว่าให้ผู้บริหารท่านนี้เขาเมาให้ฟังแล้วล่ะคร
เริ่มัเลย
บ
อยากทราบความพิเศษของงานในวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวคอลเลคชันใหม่นะครับ ชื่อว่า The Mosaica ความพิเศษคือเราไม่เคยทำอันใช้อัญมณีพวกหินสีมาใช้มาก่อนเลย นี่คือครั้งแรก แรงบันดาลใจมาจากกระเบื้องโมเสกในบ้านผมเอง แล้วก็จากที่ผมไปท่องเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆที่อิตาลี ก็เลยนำกลับมาแล้วก็ออกแบบ
อยากรู้ว่าชิ้นไหนที่เป็นไฮไลท์เลยแบบเพชรมันระยิบระยับ
เป็นชิ้นที่พี่สุขวัญจะต้องใส่ครับ เป็นไพลินเม็ดใหญ่ สิบเจ็ดกะรัตหลักสิบล้านครับ หลักสิบล้านครับ
ทำงานทางชีวิตก็หาไม่ได้คุณผู้ชมก่อนอื่นเลยต้องขอชมก่อนพี่ขวัญสวยมาก
Oh, you're
จะได้เครื่องประดับดี มันสะท้อนเข้าหน้าเลยเหรอคะ
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
เส้นนี้กี่กะรัต
ถ้ารวมอาจจะต้องใช้เวลากดเครื่องคิดเลขนานนิดนึง
หรือคะหรือคะหรือคะ
มันกี่หลัก
มันก็ต้องแปดหลักขึ้นไปอะค่ะ
อยากรู้ว่าครั้งแรกที่เห็นสร้อยเส้นนี้อะตามันลุกวาวขนาดไหน
มันวาวมากเส้นนี้ถือว่าเป็นเส้น high jewelry ตัวเพชรสวยมาก ตัดกับความเป็นสีน้ำเงิน ครั้งแรกที่มองก็คือระยิบระยับไปหมดเลยพี่ขวัญมั่นใจว่าใครได้ลองใส่เส้นนี้ก็คือแบบไม่อยากถอด
มากกว่านะ
พักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาชมเครื่องเพชรของท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมความอลังการของเครื่องประดับเพชรกันต่อ
แสบตามากไม่รู้ว่าแสบตาในความสวยหรือว่าเครื่องเพชรกันแน่วันนี้กี่กะรัตคะ
ถ้านับรวมแล้วก็หลายอยู่นะคะลูก
หลายคือเท่าไหร่หนูให้ยืมนิ้วนับไหมคะ
<laughs> งั้นนะต้องเอานิ้วเท้าด้วยนะคะลูกขางั้นนะต้องเอานิ้วเท้าด้วยนะคะลูกขา
มูลค่าเท่าไหร่คะ
เจ็ดหลักแน่ๆเจ็ดหลักแน่ๆ
อยากรู้ว่าเวลาที่เจอเครื่องเพชรที่ถูกใจค่ะแววตาเราจะลุกวาวขนาดไหนคะ
มันไม่วาวค่ะลูกแต่มันจะบริง
เยี่ยมมากแม่
อย่างเงี้ย
แล้วถ้ามองหนุ่มๆแววตามันจะเป็นยังไงคะ
ต้องมองอย่างนี้ลูกเออต้องจิก
เซ
เกินปุย
ก่อน
เมื่อกี้ถามมูลค่าเครื่องเพชรไปแล้วมันก็ราคาแรงอยู่แต่คิดว่ามูลค่าความสวยของเราเนี่ยแรงกว่าเครื่องเพชรหรือเปล่า
มุย
โอ้แรงกว่าแน่นอนค่ะเพราะเราเสียไปเยอะมากนะคะกับความสวยเนี่ยโบท็อกเอยฟิลเลอร์เอยอะไรอย่างเงี้ยลูกมหาศาลนะเออกว่าจะสวยขนาดนี้
ยังไงเซะ แม่
อยากรู้ว่าเวลาเจอเครื่องประดับที่ชอบมากๆแววตามันจะลุกวาวขนาดไหน
ว้าวมากเลยครับว้าวมากเลยครับ
สมมุติว่าทางนั้นคือเพชรค่ะมันวาวขนาดไหนมันวาวจริงคุณผู้ชมโอ้
เกินปุยมุย
โอ้ แล้วถ้ามองหนุ่มๆมองยังไงคะ
มองหนุ่มๆก็ต้อง ตานิดนึงอย่างเงี้ย
เอ อ อยากรู้ค่ะว่าเวลาที่เราเดินเข้ามาในงานทุกสายตาจับจ้องมาที่เรา คิดว่าเขามองเราหรือว่าเขามองเครื่องเพชรของเรา
ถ้าวันนี้ก็ต้องมองเครื่องเพชรนะ เราต้องให้สวยตะโกนไปเลยค่ะ
อยากรู้ค่ะว่าเวลาเจอเครื่องเพชรที่แบบเราชอบมากๆ เราจะมีแววตายังไงมันวิบวับขนาดไหน
โอ้โห โอ้โห
เต็มคาราเบล
อย่างเงี้ย
เวลาที่คนมองเข้ามาเขาอาจจะมองด้วยสายตาชื่นชม แต่ถ้าสมมุติเขามองมาด้วยสายตาแบบ
เอาแล้ว
คุณมายจะ react กลับยังไง
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยิ้มหวานใส่ค่ะ เพราะเราเป็นคนสวยต้องมั่นใจค่ะ
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
สวยก็สวยครับ
Bangkok Gossip กระซิบ